สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะรายปักษ์เป็นปักษ์หลังของเดือนสิงหาคมนะคะ ปี 64 นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 นะคะค่ะ พลังงานแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนแรกนะคะ 3 ใบข้างบนนี้เป็นตัวตนของชาวพฤษภนะคะ 3 ใบข้างล่างเป็นพลังงานของ คนที่คุณพฤษภคิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ แล้วก็บทสรุปความรักนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นส่วนที่ 3 เนาะค่ะก็การอ่านนะคะแบ่งเป็น 2 สถานะนะคะ สถานะแรกคนโสดมีประเด็นความรักมีแฟนมีคนคุยนะคะ ส่วนในสถานะที่ 2 ก็คือคนมีคู่แต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กินกันนานแล้วนะคะ ก็จะแบ่งชัดเจนเนาะหน้าไพ่เนี่ยเหมือนกันนะคะก็จะมีการเปิดนะคะไพ่ในส่วนขยายด้วยนะคะนะใช้สำรับนี้นะคะในการขยายในจุดที่บางส่วนที่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าที่เมย์ต้องแยกสถานะเพราะว่าการตีความเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะในแต่ละสถานะนะคะ เนื่องจากว่า ความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะคะ ดังนั้นเลยขออนุญาตแยกดีกว่านะคะสำหรับท่านไหนที่สงสัยว่าทำไมต้องอ่านแยกนะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เราเริ่มกันเลยสถานะแรกโสด มีประเด็นความรัก มีแฟนมีคนคุยนะคะ เดือนนี้นะคะ ปลายเดือนนี้นะปักหลังเนี่ยคุณได้ไพ่6คทาที่กลับหัวนะคะ มี4เหรียญแล้วก็มี7ถ้วยนะคะช่วงนี้อาจจะมีความสับสนขึ้นภายในจิตใจเหมือนกัน เนื่องจากว่าไพ่7ถ้วยเนี่ยปกติจะบ่งบอกถึงตัวเลือกทางเลือกหรือว่าความคิดอะไรต่อมีอะไรมากมายนะคะ ที่เกิดขึ้นในหัวสมองของเราอะนะคะเมย์มองว่าชาวพฤษภเนี่ยอาจจะมีอะไรที่คุณจะต้องดิวด้วยนะคะ ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายไปหมดทำให้เรื่องของความรักก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมย์มองว่าคุณก็ยังไม่ได้ละทิ้งนะคะ คู่ของคุณนะ หรือว่าแฟนคุณนะที่คุณคุยด้วยนะคะสี่เหรียญบ่งบอกว่าคุณก็ยังคงหวงแหนนะคะ แล้วก็อยากจะสานต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่ว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรต่อมีอะไรที่จะต้องไปดิวไปจัดการเยอะแยะไปหมดนะคะ ตรงนี้7ถ้วยก็อาจจะหมายถึงตัวเลือกก็ได้ทางเลือกต่างๆที่เข้ามาก็ได้ เป็นไปได้เหมือนกัน เนื่องจากว่าเราอาจจะเป็นแค่คนคุยกัน หรืออาจจะคบกันผิวเผินเนี่ยนะคะก็อาจจะมีใครที่น่าสนใจเข้ามาในทางฝั่งของคุณก็เป็นไปได้ อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะ แต่ว่าตัวคุณพฤษภก็ยังไม่ได้ฟันธงที่ใครนะคะ เพราะว่าสี่เหรียญหมายถึงเก็บเอาไว้ทุกๆคนนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมย์ก็มองว่าในช่วงของปลายเดือนสิงหาเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ยังไงเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการละทิ้งอะไรซึ่งกันและกันไปนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่6คทาที่กลับหัวก็บ่งบอกว่ามันยังไม่สำเร็จลุล่วงอะนะคะ ตรงนี้เราอ่านถึงเรื่องของความรักโดยตรงเมย์ก็มองว่าความรักมันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่ถึงจุดที่ว่า จะเบาใจได้ว่าเราสองคนนั้นมีความรักความสัมพันธ์อยู่ณจุดไหน หรือว่าเราจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปสู่จุดไหนนะคะ เนื่องจากว่ามันยังมีเรื่องของความลังเลใจหรือว่าตัวเลือกทางเลือกหรือการจะต้องตัดสินใจหรือว่าภาระอะไรต่อมีอะไรมากมายที่เข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะคะ แต่ตามหน้าไพ่แล้วเท่าที่ดูเนี่ยยังไม่มีการตัดสินใจที่จะตัดใครทั้งนั้นนะยังคงเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทางเลือกเกี่ยวกับ จะมีแฟนสานต่อความสัมพันธ์หรือว่าเราจะไปโฟกัสที่เรื่องชีวิตประจำวันเรื่องงานอย่างเงี้ยยังไม่มีการตัดสินใจเลือกอะไรนะคะ ยังเก็บทุกอย่างเอาไว้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่ในส่วนขยายนิดนึงนะคะ6คทานะคะที่กลับหัวนะคะ ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จหรือยังไม่ชัดเจนนะคะ มีเรื่องของความไม่สบายใจนะคะ การเข้าใจผิดหรือว่าปัญหาภายนอกที่เข้ามาสามดาบนะมันกลับหัวอยู่ก็จริงนะคะ มันอาจจะหมายถึงว่าในอดีตเนี่ยมันอาจจะเคยมีปัญหาเข้ามาในฝั่งของคุณและเขาทำให้ทะเลาะกันทำให้เสียใจนะคะ แต่มันเป็นพลังงานในอดีตนะมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ตรงนี้แหละที่ทำให้คุณยังลังเลใจอยู่ว่าคุณและเขาเนี่ยสามารถที่จะ ประสานรอยร้าวตรงนี้ได้ไหมนะคะ แล้วก็ไอ้ไพ่สามดาบเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ทำให้เสียใจหนักนะไม่ใช่สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ดังนั้นเมย์ก็เลยมองว่าตรงนี้มันทำให้คุณยังรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะ มันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะ มันยังต้องมีอะไรที่ต้องคุยต้องเคลียร์ในประเด็นตรงนี้อยู่ หรือว่ามันอาจจะมีการเคลียร์แล้วขอโทษขอโพยอะไรกันแล้ว ปรับตัวแล้ว แต่คุณยังรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งนี้อยู่ค่ะ ในอดีตนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนทำเขาหรือเขาทำเรา แต่ตรงนี้มันยังติดอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยความรักมันก็เลยไม่ราบรื่นนะในช่วงนี้ไพ่สามดาบเนี่ยอาจจะหมายถึงบุคคลที่3ได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะหมายถึงเชิงชู้สาวก็ได้อย่างที่เมย์เกริ่นไว้ตอนแรกว่าไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันอาจจะหมายถึงตัวเลือก choice อะไรต่างๆนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ คุณอาจจะเคยคุยสองคนพร้อมกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเลือกคนที่คุณนึกถึงในตอนนี้ แต่ว่าด้วยความที่คุณก็อาจจะเคยคุยกับคนอื่นมาด้วย มันก็เลยเหมือนกับยังเป็นอะไรที่ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ มันยังคาราคาซังอยู่อะค่ะ ตัวเลือกมันก็ยังคงเหมือนกับปรากฏอยู่ในพลังงานปัจจุบันอยู่ มันยังไม่ได้ชัดเจน เขาอาจจะยังเข้าใจอะไรเราผิดอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะ ทีนี้ไอ้ไพ่สามดาบเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องหมายถึงตัวเลือกทางความรักเสมอไปนะคะ มันอาจจะหมายถึง บุคคลที่3ที่เข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์ด้านอื่นๆก็ได้ อาจจะยุยงส่งเสริมทำให้เข้าใจผิดกัน อาจจะเป็นญาติเขาเพื่อนเขาที่ไม่ชอบเรา หรือว่าทางฝั่งเราไม่ชอบเขาตรงนี้ก็ได้ค่ะนะ ดังนั้นเมย์มองว่า สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมันยังไม่ประสบความสำเร็จก็คือเรื่องราวในอดีตนะคะที่มันเคยมีเกี่ยวกับเรื่องที่ทำให้ผิดใจกันเสียใจกันอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือเขานะตรงนี้แหละคืออุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่เดินหน้าหรือว่ามันรู้สึกว่ามันยังเป็นอะไรที่ล่องลอยอยู่มันยังไม่ชัดเจนมันถึงแม้ว่าบางคู่อาจจะได้รับการพูดคุยถึงเรื่องนี้แล้วแต่มันก็ยังไม่เคลียร์นะคะนะดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้ตรงนี้มันผ่านพ้นไปคุณจะต้องคุยกันเปิดอกนะคะอันนี้ก็บอกไว้เนาะไพ่ส่วนขยายได้มาเป็นแบบนี้นะคะก็คือเรื่องราวในอดีตที่เคยทำให้เสียใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะโอเคค่ะเรามาดูที่พลังงานฝ่ายเขาบ้างนะคะ เขาได้เป็น5คทานะคะตั้งตรงแล้วก็มี3เหรียญที่กลับหัวนะคะมี7เหรียญที่กลับหัวเนี่ยตอนนี้นะคะทางฝั่งเขาไม่มองว่าเหมือนเกิดอาการท้อถอยและไม่เข้าใจอะค่ะนะมันมีเรื่องของการเข้าใจผิดหรือว่าการถกเถียงกันนะคะระหว่างคุณและเขา5คทาเนี่ยอาจจะหมายถึงภาระอาจจะหมายถึงข้อถกเถียงอาจจะหมายถึงปัญหาที่เข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบกอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความรู้สึกอะไรเอาไว้นะคะที่มีต่อคุณนะอย่างที่บอกค่ะไพ่3ดาบเนาะมันขึ้นมาขยายในส่วนของ6คทาที่กลับหัวเป็นไปได้ว่าเขาเองก็นึกถึงสิ่งตรงนี้เหมือนกันเรื่องราวที่เคยทำให้กันและกันเสียใจหรืออะไรแบบนี้ไม่ว่าฝ่ายใดจะทำนะคะตรงนี้ยังคงอยู่ในพลังงานปัจจุบันของฝั่งของคนคุยของคุณหรือว่าแฟนนะเขายังรู้สึกเป็นภาระยังรู้สึกว่ามันมีข้อขัดแย้งข้อพิพาทกันอยู่ระหว่างคุณสองคนมันรอคอยที่จะได้รับการพูดถึงหรือว่าเคลียร์นะคะช่วงนี้นะคะ3เหรียญที่กลับหัวบ่งบอกว่าคุณสองคนไม่ได้เปิดอกคุยกันมันมีอะไรที่อยู่ในใจมันมีอะไรที่มันติดค้างคาใจกันอยู่โดยเฉพาะฝั่งเขาเขารู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยไม่ได้เคลียร์ไม่ได้คุยไม่ได้เปิดอกไม่ได้พูดกันทุกเรื่องที่อยากคุยแล้วเขาก็กำลังรอคอยให้คุณเนี่ยนะคะมาเปิดใจกับเขาในเรื่องนี้นะคะตรงนี้เน้นเลยนะไม่ว่าใครที่เป็นคน เป็นฝ่ายที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจอะนะตรงนี้ไม่สำคัญนะคะไพ่มันสลับข้างกันได้อยู่แล้วไม่มองว่าทางฝั่งของคนคุยของคุณหรือว่าแฟนเนี่ยเขาอยากจะเคลียร์เรื่องนี้จริงๆนะเหมือนให้แบบยกภูเขาออกจากอกไปแล้วก็คุณสองคนจะได้สานต่อหรือว่าจะได้มีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้อะนะคะก่อนอื่นเลยคือคุยเรื่องเก่าตรงนั้นให้ได้ก่อนเนาะไพ่7เหรียญที่กลับหัวนะคะบ่งบอกว่าเขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ราบรื่นมันก็ไม่ต่างอะไรจาก6คทาที่กลับหัวนะคะคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ตัวเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเหมือนกับว่ามีความห่างเหินนะคะปกติ7เหรียญถ้าตั้งตรงมันหมายถึงคนที่ร่วมกันปลูกต้นรักประคบประหงมต้นรักต้นนี้นะคะที่ปลูกร่วมกันแต่พอมันกลับหัวมันบ่งบอกว่ามันมีการละเลยอะค่ะมันมีการแบบ ไม่ใส่ใจในความรักความสัมพันธ์นะคะตรงนี้มันก็มีสาเหตุมาจากเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั่นแหละเรื่องของการที่ทำให้การเสียใจการผิดใจหรืออาจจะเป็นเรื่องมือที่3ก็ได้แล้วแต่คู่ไปนะคะถ้าอยากจะสานต่อความสัมพันธ์ให้ราบรื่นไม่มองว่าคุณจะต้องเอาปัญหาเก่าตรงนี้มาคุยกันใหม่แล้วก็พยายามรอมชอมหาทางปรับนะคะหาทางแก้ไขให้มันดีที่สุดไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้เลยนะปัญหามันก็ยังจะคงอยู่ตรงเนี้ยคาใจกันอยู่รักกันก็รักกันแบบไม่ได้เต็มร้อยอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เป็นคำแนะนำเนาะค่ะทีนี้เรามาดูนะคะในส่วนบทสรุปกันบ้างเนาะ เนี่ยนะคะจะเห็นได้เลยว่า passion ในความสัมพันธ์ตอนนี้ upside down อยู่เลยนะคะไพ่ Ace of Wands ปกติถ้าตั้งตรงมันแปลว่าความรักที่มันโชติช่วงไปด้วย passion นะคะความหวังการอยากสานต่อ ตอนนี้ไฟมันมอดแล้วอะเนื่องจากปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้น มันทำให้ความรักมันไม่มั่นคง มันไม่มีแรงบันดาลใจนะคะ ตรงนี้เราต้องเร่งแก้ไขไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้คุณสองคนไม่สามารถต่อกันติดได้นะคะ ไฟรักมันดับไปแล้วเนี่ยนะคะ หรือว่าแรงบันดาลใจต่างๆมีไพ่ The World นะคะ คุณต้องจบวัฏจักรตรงนี้ให้ได้นะคะ วัฏจักรของการไม่เข้าใจนะคะ หรือว่าตัวเลือกต่างๆ วัฏจักรของการไม่พูดไม่คุยไม่เปิดอกการปัดปัญหาเอาไว้ใต้พรมอะไรแบบนี้จะต้องยุติตรงนี้นะ ถ้าคุณอยากจะสานต่อความสัมพันธ์กับคนนี้จริงๆอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสองหรือว่าชาวพฤษภเอง คุณจะต้องตัดวงจรตรงนี้ให้ได้ก่อน จะต้องจบปัญหาเก่าให้ได้ แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ประมาณนี้ The World หมายถึงการจบวัฏจักรเนาะ ถ้าจบวัฏจักรได้เนี่ยไอ้พลังงานความรักที่มันหมดไฟเนี่ยมันก็จะหายไป มันก็จะจุดไฟขึ้นมาใหม่ได้นะ ประมาณนี้นะคะ มีไพ่6ถ้วยนะคะ มาช่วย save เอาไว้พอดี6ถ้วยเนี่ยแปลว่า คุณสองคนต่างรู้แหละว่าถึงแม้มันจะเคยมีอุปสรรค มันจะเคยมีไพ่เนี่ยนะคะสามดาบตรงเนี้ยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณสองคนก็ยังให้คุณค่าซึ่งกันและกันนะคะ เป็นในทางบวกมากกว่าทางลบเนาะไพ่6ถ้วยมันบ่งบอกถึงเรื่องราวในอดีตนะคะ memory ความทรงจำต่างๆ ที่คุณสองคนมีร่วมกันมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีๆ มันยังเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมากับหัวเมย์ก็จะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องไม่ดีนั้นมีมากกว่าเรื่องดีนะ แต่ว่าการที่มันตั้งตรงมันก็บ่งบอกชัดเจนอยู่แล้วว่า คุณยังมองกันและกันเป็นคนที่ดีอยู่นะคะ อุปสรรคเนี่ยมันไม่ได้เอาชนะความรักหรือว่าความทรงจำดีๆ ระหว่างคุณสองคนที่มีร่วมกันได้ ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าความสัมพันธ์มันยัง save ได้อยู่นะ ถ้ามีการเปิดอกคุยกันนะคะ เนี่ยมันมีไพ่หกเหรียญเข้ามาด้วยบ่งบอกว่าจะต้องมีการ give and take เท่าๆกัน จะต้องมีการเห็นอกเห็นใจประนีประนอม ซึ่งกันและกัน ความรักมันถึงจะไปต่อได้นะคะ ตรงนี้บทสรุปมันค่อนข้างจะแบบเหมือนกับให้คำแนะนำเราไปในตัวว่า เราจะต้องมีการพูดคุย มีการเปิดอกคุยถึงปัญหาเก่า ไม่ว่าใครเนี่ยที่เป็นคนนำพาความทุกข์ใจมาให้ในความสัมพันธ์นะคะ จะต้องเป็นคนที่ร่วมกันแก้ไขพูดคุยนะคะ ความรู้สึกบ่งบอกความรู้สึกของตัวเองให้กันและกันรู้ ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายผิดหรือเขาอะนะคะ ไม่จำเป็นเลยแต่ว่าการที่ว่าคนเรายังรักกันแล้วยังอยากไปต่อเนี่ย จะต้องมีการคุยการเคลียร์ขออภัยแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเรียนรู้จากความผิดพลาดตรงนั้น แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ เพราะว่า ความดีมันยังมีมากกว่าความไม่ดีอะนะคะ ของคู่ของคุณนะดังนั้นเนี่ยคุณสองคนสามารถจะไปต่อกันได้เลข6 2ตัวเนาะมันก็เป็นเลขมงคลนะคะ ไม่มองว่ายังไปต่อได้ ถ้าคุณตั้งใจจริง ๆ ที่อยากจะไปต่อคนนี้นะคะ ก็ฝากไปด้วยหน้าไพ่สลับข้างได้นะคะ แจ้งชาวสองนิดนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นช่วงคนมีคู่นะคะ ค่ะในส่วนของคนมีคู่นะคะ พลังงานนะคะของคุณพฤษภนะคะ ในเดือนนี้เนาะก็ ได้6คทานะคะกับหัวนะคะมี4เหรียญมี7ถ้วยนะคะตั้งตรง ไม่มองว่าอาจจะมีเรื่องที่คุณอาจจะไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เนาะไพ่7ถ้วยเนี่ยในบริบทแบบนี้เมย์มองว่ามันเป็นไปได้นะคะที่ เรื่องราวหรือสถานการณ์ต่างๆเนี่ยภายในครอบครัวหรือชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาแต่ว่าในภายในจิตใจหรือว่าความคิดของคุณเนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายนะคะเพราะว่าคุณคิดจินตนาการอะไรหลายๆอย่างบางทีเนี่ยยังไม่ทันได้คุยได้พูดได้คุยกับคู่ของคุณเองอะนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างมาเป็นแรงกระตุ้นเป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะมีใครมายุยงส่งเสริมนะคะเกิดความเข้าใจผิดหรืออาจจะเป็นสถานการณ์ก็ได้ที่ทำให้คุณเนี่ยต้องคิดนะคะในเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เราไปต่อยอดทางความคิดในสิ่งที่มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นน่ะนึกออกไหมคะว่าแบบมันเป็นเรื่องที่เราคิดจินตนาการไปต่างๆนานาแล้วอะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่1แต่ว่าเราคิดไปแล้ว5อะไรแบบนี้นะคะไพ่7ถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกถึงสิ่งที่มันเป็น illusion สิ่งที่มันเป็นแค่ความคิดนะคะมันยังไม่ได้มีตัวตนดังนั้นเนี่ยเมย์ไม่อยากให้คุณเนี่ยเอาไอ้พลังงานที่ว่าเราจะคิดมากตรงนี้นะคะมาให้มันมีอิทธิพลนะคะครอบงำนะคะการใช้ชีวิตของเราเนาะตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ไพ่แห่ง ความคิด1 2 3 4 5 6อะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปคิดต่อยอดอะไรมากมายมีอะไรเนี่ยควรจะคุยกับคู่ของคุณก่อนนะคะตรงนี้ต้องระวังด้วยไพ่สี่เหรียญบ่งบอกว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนเก็บความรู้สึกนะคะในช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยปักหลังเนี่ยคุณอาจจะแบบว่าคิดอะไรเยอะแยะไปหมดในหัวสมองของคุณแต่คุณไม่ได้แชร์กับคู่ของคุณดังนั้นเนี่ยการที่คุณเป็นสี่เหรียญนะคุณเก็บเอาสิ่งที่คุณคิดหรือว่าสิ่งที่คุณสงสัยเอาไว้กับตัวโดยที่คุณยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่อยากที่จะไปเปิดอกคุยกับเขาตรงนี้นะคะต้องระมัดระวังด้วยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจกันผิดนะคะบานปลายใหญ่โตไปได้นะคะยังไงถ้าคุณยังไม่พร้อมจะคุยกับเขาจะเคลียร์เขาในตอนนี้คุณอยากจะได้ข้อมูลมากกว่านี้ก่อนเนี่ยก็พยายามลดนะคะความคิดจินตนาการอะไรที่มันเป็นแง่ลบไปบ้างนะมันก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะในการใช้ชีวิตคู่เนาะไพ่หกคทากับหัวนะคะบ่งบอกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่โดนใจยังไม่ตรงใจคุณนะถ้ามันเป็นเรื่องชีวิตทั่วๆไปเรื่องการงานอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ว่ายังต้อง ลงทุนลงแรงนะคะแก้ไขสะสางงานอะไรที่มันยังไม่สำเร็จรุ่ล่วงมันอาจจะทำให้คุณก็เพิ่มความหงุดหงิดนะคะด้วยเพราะว่าภาระเยอะนะมีอะไรเครียดต้องทำแล้วก็ถ้าเกิดในเชิงความรักโดยตรงหกคทาที่กลับหัวก็อาจจะหมายถึงว่าคนรักยังไม่ได้ดั่งใจนะคะยังไม่เป็น the winner ยังไม่ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ไม่มองว่าคุณอาจจะคาดหวังอะไรมากกว่านี้จากตัวคนรักแล้วก็คุณอาจจะไม่ได้บอกเขานะไม่ได้แชร์กับเขาเพราะคุณอาจจะพูดมาเยอะแล้วว่าให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเขาก็ไม่แก้ไขอ่ะนะคะตรงนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยเก็บกดได้เหมือนกันนะคะตรงนี้เมย์ก็ต้องบอกคุณด้วยว่าถ้าคุณมีอะไรอ่ะคุณควรจะแชร์เขามากกว่า ถ้าเขาทำอะไรแบบขาดตกบกพร่องหรือว่าทำอะไรผิดไปอ่ะคุณควรจะเปิดอกคุยกับเขาแล้วก็ให้โอกาสเขาตรงนั้นดีกว่านะคะอย่าพยายามแบบว่าให้เขาเดาใจเรานะคะถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความมั่นคงคือคุณคิดเป็นอ่ะคุณธาตุดินอ่ะนะคุณพฤษภแต่ว่าแฟนของคุณอาจจะไม่ได้เหมือนคุณไงนะคะอย่าเอามาตรฐานตัวเองมาเป็นที่ตั้งอ่ะนะคะเขาอาจจะ follow คุณไม่ทันเขาอาจจะตามคุณไม่ทันก็เป็นไปได้นะคะอยากให้ลดความคาดหวังในตัวคนรักลงแล้วก็มีอะไรอยากให้เปิดอกคุยกันนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับหน้าไพ่ค่ะทีนี้เรามาดูพลังงานของฝ่ายเขาบ้างนะคะเขามีไพ่5คทานะคะมี3เหรียญที่กลับหัวแล้วก็มี7เหรียญตอนนี้เมย์มองว่าในมุมมองของสามีหรือภรรยาคุณหรือว่าแฟนคุณเนี่ยเขารู้นะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัญหานะคะ5คทามันหมายถึงการถกเถียงข้อพิพาทนะคะ ความไม่สบายใจกันไม่ลงรอยกันนะคะหรืออาจจะหมายถึง สภาวะที่มีภาระเยอะก็ได้นะคะในส่วนของเขาอาจจะว่างานเขาเยอะหรือว่าเขามีโหลดมีเรื่องที่ต้องกุ้มใจหรือว่าอะไรที่ต้องจัดการเยอะก็ได้ในฝั่งของเขาตอนนี้ก็ไม่ใช่ช่วงเวลาสบายๆเลยนะคะใน ชีวิตประจำวันของสามีหรือภรรยาคุณหรือว่าแฟนคุณนะคะแล้วก็ในเชิงความสัมพันธ์โดยตรงไม่มองว่าเขารู้ว่าคุณสองคนมีปัญหากันนะแล้วก็ยังคือ ongoing ด้วยยังไม่ได้รับการแก้ไขนะคะที่มันเป็นทิศทางที่มันลงตัวนะคือเมย์มองว่าการที่คุณเป็น6คทาตัวเขาเองก็เป็น5คทาค่ะเขารู้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขายังบกพร่องอะไรแต่ว่ามันอาจจะยังแก้ไขอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าคุณสองคนเนี่ยไม่ได้หันหน้าเข้าหากันไม่ได้เคลียร์กันนั่นเองเนาะ3เหรียญนะคะขึ้นกับหัวเมย์มองว่าตัวเขาเองนะอยากจะเปิดอกคุยกับคุณแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะ ไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะก็คือว่าคุณอาจจะไม่อยากคุยกับเขาในเรื่องของปัญหาตรงนี้หรือว่าคุณอาจจะอยากจะอยู่เงียบๆก็ได้แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อยากที่จะพูดคุยกับคุณเพราะเขารู้สึกว่ามันผิดปกติกับการที่ว่าคุณนั้นไม่ได้เปิดใจคุยว่าคุณต้องการอะไรกันแน่แล้วตัวเขาก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้แก้ตัวนะคะนะไพ่สามเหรียญกลับหัวนะคะขึ้นในฝั่งของเขาไม่มองว่าเขาน่าอยากคุยกับคุณแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เปิดใจให้เขาเนาะคุณอาจจะยังไม่พร้อมนะคะไพ่7เหรียญที่กลับหัวนะคะเขารู้ว่าตอนนี้ความรักของคุณสองคนเนี่ยมันไม่มั่นคงเหมือนเดิมมันมีปัญหามันมีอะไรที่ต้องแก้ไขนะคะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันจะเกิดมาจากฝ่ายไหนนะที่เป็นคนผิดเนี่ยตรงนี้ไม่สำคัญนะคะแต่ว่าสิ่งที่รู้ตอนนี้ก็คือว่าต่างฝ่ายต่างรู้ว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นเหมือนเดิมมันดีกว่านี้ได้แต่ว่าก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจคุยกันอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ควรจะปรับนะไม่บอกเลยว่าถ้าคนสองคนที่ยังรักกันอยู่แล้วก็ไม่พูดไม่คุยถึงสิ่งที่มันบกพร่องไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่บานปลายได้ในอนาคตนะคะตรงนี้ก็ฝากไว้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตนะคะเปิดไพ่ขยายนิดนึงนะคะในส่วนของพลังงานของคุณนะเพราะว่าเมย์อยากจะทราบว่า อะไรนะคะคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ลงตัวนะคะสำหรับไพ่6คทาที่กลับหัวนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะชาวพฤษภทำไมคุณถึงคิดว่าความรักเนี่ยยังไม่ลงตัวนะคะ มันเคยมีฝ่ายหนึ่งอะนะคะที่ในอดีตเนี่ยนะเคยไม่ใส่ใจคนรักนะคะ ตรงนี้นะอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าฝั่งของคู่ของคุณเนี่ยเมื่อก่อนเขาอาจจะเป็นคนที่ละเลยก็ได้ ตรงนี้คำว่าละเลยไม่จำเป็นต้องหมายถึงการที่ว่าแอบไปมีใครมีมือที่สามอะไรแบบนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะสนใจเรื่องอื่นมากกว่าชีวิตคู่ก็ได้หรือว่าแฟนนะคะเมย์มองว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คอยที่จะง้อเขาคอยจะทำอะไรทุกๆอย่างให้เขาแต่เขาเนี่ยปฏิเสธเรานะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่คุณพฤษภคิดว่าคู่ของคุณเนี่ยควรที่จะรู้จุดนี้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเองโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปเอ่ยปากบอกเขาว่าให้เขาทำอะไรนะคะ มันเป็นสิ่งที่ คุณคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะรู้ตัวเองนะกับการกระทำของคุณที่คุณงอนเขาเนี่ยเขาน่าจะรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทุ่มเทให้เขามากมาย แต่ว่าเขาไม่เคยเห็นคุณค่านะคะนะมันก็เป็นความคาดหวังในใจคุณว่าเขาควรจะปรับปรุงตรงนี้นะคะ ให้มันดีขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรที่มันใหญ่โตวุ่นวายดีแล้วที่มันไม่เกี่ยวกับมือที่3นะไม่มองว่าการที่ว่าคนเราบางทีมันมีการเข้าใจผิดการห่างเหินกันเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ น่าจะเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ค่ะ บางครั้งเนี่ยคนเราอาจจะใช้ความเคยชินในการใช้ชีวิตคู่ จนทำให้ลืมนึกถึงจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งอีกคนนึงก็เลยต้องเกิดอาการงอนบ้างอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อพลังงานมันเป็นลักษณะนี้อ่ะเมย์ก็มองว่ามันโอเคนะมันไม่ได้มีอะไรแตกหักนะคะ เท่าที่ดูเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันไม่พูดไม่คุย แต่ก็ยังไม่มีพลังงานลบถึงขั้นที่ว่าต้องเลิกลาหรือว่าจบความสัมพันธ์อะไรกันไปแบบนั้นนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่บทสรุปกันบ้างนะคะ ไพ่ Ace of Wands ที่กลับหัวนะคะบ่งบอกว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้มี passion มันค่อนข้างเหนื่อยๆมันค่อนข้างเหมือนอยู่ใครอยู่มันนะคะ ก็เมย์มองว่าเป็นเพราะว่าเรามีปัญหากันแล้วไม่พูดไม่คุยนี่แหละ มันทำให้ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งห่างเหินกัน ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเนี่ยคุณต้องจบวัฏจักรนะคะไพ่ The World ขึ้นมาบอกว่าต้องจบวัฏจักรแห่งการแบบว่าต้องเดาใจกันนะมีอะไรควรจะเปิดอกคุย แล้วก็บอกให้เขาแก้ไขมันตรงจุดเมย์บอกแล้วนะว่าเวลาดูดวงทั่วไปแบบนี้หน้าไพ่มันสลับข้างได้นะคะ อันนี้ก็แจ้งชาวสองนิดนึงว่ามันอาจจะเป็นคุณพฤษภที่อยู่ฝั่งนี้แล้วคุณอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ลองปรับตัวเองได้เลยนะแต่ยังไงเนี่ยคุณควรจะจบวัฏจักรของการงอนการไม่คุย การไม่พูดถึงประเด็นปัญหาแบบตรงจุด ถ้าสามารถเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้เนี่ยชีวิตคู่มันจะราบรื่นได้ในทันทีเลยค่ะไพ่หกถ้วยบ่งบอกว่าสิ่งที่มันดีๆในชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมันมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะ ความทรงจำอะไรต่างๆ หรือว่า history ที่มีร่วมกันมาเนี่ยมันมีแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้น สิ่งที่ไม่ดีมันก็เป็นแค่สิ่งที่แบบว่าอยู่แบบไม่ถาวรอ่ะอย่างที่บอกค่ะว่าบางทีก็มีความรู้สึกว่าห่างเหินไม่ให้เวลากันหรือว่าไม่เอาใจใส่นะมันเป็นแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองถ้าเกิดอยากให้ความรักความสัมพันธ์มันราบรื่นเหมือนเดิมควรจะเปิดอกคุยกันนะคะไพ่หกเหรียญนะคะบ่งบอกว่าคุณสองคนเนี่ยยังมีความรู้สึกเท่าๆกันอยู่ ยังมีความรักยังมีความห่วงใยที่เท่าๆกันนะคะหกเหรียญหมายถึงการ give and take ที่เท่ากันนะไพ่ใบนี้จะเห็นได้ว่าเศรษฐีนะคะก็คือให้เหรียญนะคะกับคนไร้บ้านนะคะหรือว่าคนที่ยากจนกว่าเขาด้วยความเต็มใจนะคะก็ คนที่ให้ก็เต็มใจให้คนที่รับก็รับแบบว่าด้วยความกตัญญูนะมันหมายถึงการให้และรับเท่าๆกันไม่มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจริงๆลึกๆแล้วเนี่ยมันยังมี balance แล้วมันก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่มันมากกว่าสิ่งที่ไม่ดี ที่คุณเข้าใจอะไรกันผิดกันมันเป็นแค่สภาวะแบบว่าชั่วคราวเท่านั้นนะคะก็เลยอยากให้มีอะไรก็คือพูดคุยกันตรงๆดีกว่านะแล้วความรักมันจะได้ราบรื่นนะคะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเปิดนะคะคำแนะนำเพิ่มเติมให้นะสำหรับชาวพฤษภนะคะในปักษ์หลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Remain positive นะคะนางฟ้าอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะให้ คงไว้ซึ่งความคิดที่มันเป็นบวกหรือว่าพลังงานบวกนะคะในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าไปคิดลบนะคะไพ่ใบนี้มาเตือนสติเรานะคะในส่วนของ7ถ้วยที่เมย์บอกว่า อย่าปล่อยให้ความสงสัยความเข้าใจผิดหรือใครที่มายุยงส่งเสริมเนี่ยทำให้เราจินตนาการไปว่าคู่ของเราเนี่ยจะต้องไม่ดีอย่างนั้นจะต้องไม่ดีอย่างนี้เขาหมดรักเราแล้วหรืออะไรแบบนี้นะอย่าปล่อยให้ความคิดด้านมืดเนี่ยมันครอบงำชีวิตของเรานะคะนางฟ้าก็ขึ้นมาเตือนเลยว่า remain positive นะคะคิดบวกๆเอาไว้นะแล้วความรักเนี่ยมันจะราบรื่นแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขนะคะก็ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ